การทำกุศลให้ถึงพร้อม กุศลคืออะไรสติปัฏฐานสี่ ซึ่งสมบูรณ์ด้วยอานาปานสติ ข้อเดียว พระองค์บอกผลที่เธอหวังได้คืออรหันต์หรืออนาคามี เห็นไหม เพียงข้อเดียวก็ได้แล้ว หรือทำจิตให้ผ่องใสหรือขาวรอบ ซึ่งพระเจ้าตรัสว่าสมถะเป็นหนทางให้ถึงนิพพานสมถะเป็นหนทางให้ถึงอมตะสมถะเป็นหนทางให้ถึงอสังขตะสมถะเป็นหนทางให้ถึงอนิทัสสนัง ที่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งไม่ได้ ด้วยการทำสมถะอย่างเดียว โดยหลักของพระพุทธเจ้า คือต้องรู้นิสรณะของการทำสมถะด้วยคือการไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมก และเห็น สมถะคืออาการที่จิตมีอารมณ์อันเดียวนั้นเป็นของไม่จีรังอีกเช่นกัน ได้ความสงบแล้วเราก็ไม่ติดในความสงบเราเห็นสัจจะความจริงของความสงบ ดังนั้นเราทำสมาธิเพื่อให้เห็นสัจจะความจริงเพื่อให้เกิดนิสัย ในการที่เราไม่แสวงหาภพ ภวะตัณหาจะถูกทำลายภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้จะถูกทำลาย อุปติปฏิลาภิกานี้จะถูกทำลายนี่คือสังโยชน์เบื้องสูงที่นำไปสู่ภพได้มาซึ่งภพ อุบัติขึ้นในภพ เพลิดเพลินในภพ ถูกทำลายด้วยอานาปานสติ ดังนั้นอานาปานสติเพียงอย่างเดียวสมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งหมดแล้ว นะ เห็นไหมว่าผู้เจ้าเนี่ยย่อยทุกอย่างให้ง่าย ง่าย นะและเราก็จะไม่มีความเคลือบแคลงสงสัย ในความเพียรที่เรา ทุ่มเทลงไป นะ ความเพียรเราจะไม่เป็นหมันเปล่า ไม่ใช่เราเดินเพียรไปสู่ น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นเพียรไปก่อกองไฟก้มกราบแผ่นดิน บอกข้าขอปลงบาป ต้องใช้ความเพียร นะ ต้องใช้แรงเสียเวลา แต่ผลที่ได้ ต่างกันลิบลับเลยคนละเรื่องเลย คนหนึ่งยังเป็นปุถุชน สิ้นอาสวะไม่ได้ เพราะตัณหาความอยากในการสร้างภพยังมีอยู่ แต่อีกคนหนึ่งเพียรเพื่อ ทำจิตของตน ให้มีอารมณ์อันเดียว ให้เห็นการเกิดการดับ เพียรอยู่ในใจ นะ คุมใจ ถ้าเราคุมใจเนี่ยกายวาจาไม่ต้องพูดเลย สะอาดมาแล้วแต่เดิมผู้เจ้าบอก คุมใจอย่างเดียว นะทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ มันเป็นธรรมดาที่เราก็ผิดบ้าง นะ กายวาจาผิดบ้างใจผิดบ้างเพราะเราเริ่มจากปุถุชนเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์มาตั้งแต่แรก แต่เราก็ต้องไม่ไม่ละความพยายามที่จะทำ เพราะถ้าไม่ทำให้ถึงที่สุด มันก็ต้องไปเกิดในทุกขติอีก อย่างน้อยทำให้ถึงแตะโสดาบัน นะอริยบุคคลขั้นต้น นะเราจะได้เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าซึ่งพระเจ้ารับประกันไว้ นะ ถ้าในเรื่องทานละความตระหนี่บวกมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าไม่มีเรื่องทานให้รักษาศีล ศีลห้าให้บริบูรณ์ นะถ้าไม่มีทานไม่มีศีล ต้องมีปัญญาเห็นอริยสัจสี่ นี่คือคือคุณธรรมที่เราจะต้องนำไปทดแทนถ้าเราบกพร่องด้านใดด้านหนึ่ง นะ นั้นพระเจ้าก็จะจำแนกตรงนี้ไว้ให้ นะในหนังสือโสดาบันมี รวบรวมไว้ให้คุณสมบัติของความเป็นโสดาบันบันไดขั้นแรก ที่เราเกิดมาในชาตินี้คุณจะได้ นะ และข้อธรรมสำหรับวันนี้ก็จะเป็นข้อธรรมที่ หยิบเพียงข้อเดียวก็เพียงพอ นะนำไปประพฤติปฏิบัติก็สามารถหลุดพ้นได้ และเราก็ไม่ต้องมีความสงสัยเพราะว่าสิ่งนี้คือพระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ ไม่ใช่ ผู้ที่ต่ำกว่าพระเจ้า พูดนะ อาจารย์ก็เพียงแต่นำคำพระเจ้าเนี่ยมาบอกให้พวกเราฟังแล้วก็เชื่อมโยงพระสูตรต่างๆให้พวกเราได้เห็นความเกี่ยวเนื่องความเชื่อมโยงกัน พวกเราก็จะเห็นภาพชัด นะ ในบริบทที่กว้าง นะ เป็นการทำให้เราเหมือนเราเห็นแผนที่ชัดเจน เมื่อแผนที่เราชัดเจนเนี่ยการเดินทางของเราจะมีความมั่นใจว่าเออเราทำอย่างเงี้ยเราแค่รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยคอยละนันทิคอยอยู่กับลมเนี่ยมันไม่ผิดแน่นอนเรามีเหตุผลประกอบ ทุกพระสูตรนะ เราสามารถตอบตัวเองได้ เมื่อเราตอบตัวเองได้ มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราถามเราเราก็พอจะอนุเคราะห์ให้เขาได้ นะ เล็กๆน้อยๆตามกำลังอินทรีย์ของแต่ละคนไป นะ